สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดธรรมเหมือนเดิม คือจะแบ่งเป็น คลิปก่อนเราถ่ายหมวก คลิปก่อนเราถ่ายเสื้อแจ็คเก็ต แบรนด์เนม
แล้ว
คลิปนี้เราจะไป
เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ลูกค้าคอมเมนต์มาเยอะมากว่าพี่มีโอกาสไปถ่ายทำแบบเสื้ออะไรนะเขาเรียกเสื้อกัน
ราคาส่งของเสื้อทหาร
เสื้อทหารแจ็คเก็ตทหารอะไรอย่างเงี้ย
มือสอง
วันนี้เรามีโอกาสแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านหนึ่งที่ขายส่งร้านใหญ่เหมือนกัน
ร้านเจสา
ร้านเจสาเราจะตามไปดูว่ามีราคาไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปตามไปดู
ก็รู้จักกันอยู่ ก็คือใครที่หาอาชีพเสริมหรือตกงานเหมือนเดิมนะให้กดติดตามไปเลยเพราะว่าร้านเราจะถ่ายพวก สินค้าที่สามารถรับไปขายต่อได้อยู่ที่ตลาดโรงเกลืออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วตลาดที่เราแวะมาก็คือตลาดรัตนธรรมสวัสดีครับเจสา
ตลาดรัตนธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่
2 ล้าน2 ล้าน
สองร้านนะ
สบายอีกแล้ว
คือขายดี
แหมพอกับเจ๊ยาไม่ต่างกันเลย
ขายดีจนต้องขยายร้านอ่ะ
ไม่ใช่
โควิดเราก็ช่วงโควิดเราก็หายกันไปเหมือนกัน2ปี
ขายดีมากเลย
ขายดีขายดี
ตอนโค วิดอ่ะขายดี
ใช่ก่อนโควิดใช่ไหมเพราะคลิปของเจ๊สา เยอะคนดูเยอะ
แล้วคนถามมาเยอะเพราะเราถ่ายไปนานแล้วไง
พี่ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่ะเนี่ยอ่ะเจ๊สาบอกราคาเลยว่าส่งยังไงบ้างอะไร
อ๋ออันนี้ มันจะแพงหน่อยอันนี้มัน
อันนี้เรียกว่า
อันนี้ แจ็คเก็ตอะไรนะแจ็คเก็ตอิตาลีอ่ะพี่
อ๋อ
อ๋อ
แต่เขา
อิตาลี
แต่ง arm ค่ะ arm
อ๋อเขาแต่ง
แต่ง arm
arm นี่คือไม่ใช่
อาร์ม
arm แท้นะคะคือ arm แต่ง
แต่ง
แต่งที่เราจะเอาแบบไหนมาติดในเสื้อเราก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ได้หมดเลยค่ะ
แล้วหรือเป็นเสื้อแล้วเป็นเสื้อเปล่าไม่มีเหรอ
อ๋อ เสื้อเปล่าก็มีนี่พี่อยู่นี่
เสื้อเปล่าอย่างเงี้ยส่งเท่าไหร่แล้วจ้างติด
200ค่ะเสื้อเปล่า200
เสื้อเปล่าส่ง200
อันนี้600 800
อันนี้คือถ้าติดสมบูรณ์จะอยู่จับราคาอยู่
650 650
650
650
ค่ะแต่สวยมากเลยนะ
อันนี้คือ สวยสวยสวย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเสื้อเปล่าจะส่งอยู่200แล้วก็จ้างเจ๊ ให้ติดว่าติดอะไรใช่ไหม
อ๋ออันนี้มันติดอยู่อันนี้มีติดอยู่หมดเลยแต่เสื้อกัดเสื้อเปล่าๆอ่ะ
อุ้ยกุญแจไปเลย
เอ้ยพี่กุญแจหนูนี่แหละ นี่อันนี้เปล่าๆอ่ะ
อันนี้คือเสื้อเปล่าเป็นอย่างงี้
ก็ ไม่ใช่อันนี้เสื้อติด
อ๋อติดแล้ว
อันนี้ติดแล้ว
แต่การเสื้อเปล่าเราเอานี่อ๋อเอ๊ะติดพี่ติดอยู่แต่ยังไม่ได้เย็บ
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่เย็บไม่เห็นข้างในนะบอกว่ามันอันนี้มันมีสองชั้นนี่
อ๋อ
อืม
เย็บแล้วมันมองไม่เห็นข้างใน
เย็บแล้วไม่เห็นข้างใน
แฟนเขาเย็บเก่งไง
อ๋อ
มาเย็บแล้วอันนี้ก็ติดอาร์มเหมือนกัน
ก็คือจ้างติด arm ได้เลย
จางได้
อ๋อ
จ้างติดได้เลยติด
ค่ะ
arm ก็คือพวกนี้แหละพวกนี้
แต่เขาไม่รับจ้าง พี่แต่เขาไม่รับจ้างไงแบบว่า ขายทำขาย
อ๋อก็
อ๋อว่า
อ๋อทำขาย
คือ ติดไปอย่างนี้เลยเขาไม่ได้
แล้วก็ขายเสื้อเปล่าถ้าเสื้อเปล่ามันจะเป็นรูปร่างไงอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละค่ะเอาแต่อาร์มออเลยพี่
อ๋อ arm ก็คือเป็นเสื้อแล้วมีติดตาไหมอาร์มี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเสือนาวก็มีนะพี่เสือนาวมี
เสื้อหนาวเดี๋ยวถ่ายปีใหม่
เดี๋ยวถ่ายหน้าหนาวเลย
ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายไปไม่มีประโยชน์เลย
โอเค อันนี้ก็ติดเหมือนกันติดหมดเลย แต่ก็เราเอาแต่อาบอกก็เสื้อเปล่าแล้ว ตัวละ 200
อ๋อแต่ผ้าดีโอเค
ใช่
เออผ้าดีผ้าหนามากเลยนะ
ผ้าดี ผ้าดีพวกนี้มัน made in อะไร
เนื้อผ้าดี
อิตาลีค่ะ
อิตาลี
อิตาลีเป็นผ้าอิตาลี
อิตาลี อิตาลีแท้ๆเลย
แล้วมันก็จะมีผ้าจีนผ้าเกาหลีด้วยนะใช่ไหม
อ๋อนี่ไม่มีเกาหลีมีแต่อิตาลีอ๋อมีเกาหลีเกาหลีคือลายกวาง
ของเจ๊จะมีแต่อิตาลี
ลายกวาง
อ๋อ
ลายกวางเกาหลี
ลายกวางเกาหลี
ลายกวาง
ใช่ใช่ใช่ค่ะที่หนูเคยส่งไปตอนนี้ส่งไปลาวที่เขาดูรีวิวอย่างเงี้ย
จะ อ๋อ คนดู YouTube
อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่ถ่ายเจ๊ไป
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้คือมาถ่ายเจ๊ก็ประมาณ2
แล้วก็โทรมาสั่ง
ปีก่อนโควิดแล้วเนอะน้ำเนอะ
เนี่ยลายกวางเนี่ยพี่แต่เป็นของทหาร
อืมอืมใช่ใช่ อ๋อ
อ๋อ
ค่ะลายกวาง
อ๋ออันนี้คือเกาหลี
เกาหลีค่ะ
นี่ก็ลายของเกาหลีจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วส่วนมากจะลายอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แล้วอันนี้คือ made in Italy คือผ้าเป็นอิตาลี
ว่าเออ
ก็จะมาจากประเทศอิตาลีเลยทหารอิตาลีเลยค่ะ
ก็เป็นทหารอิตาลีเป็นเสื้อทรงของทหารอิตาลี
อ๋อ อิตาลีอิตาลีอ่ะ
ใช่
แล้วในนี้มันจะเขียนเป็น made in ไหมพี่
เคนค่ะแล้วบางที่ก็ได้ตังค์อิตาลีด้วยนะ
อ๋อได้ตังค์อิตาลีด้วย
โอ้ได้เงินอิตาลีไปด้วย
ใช่ใช่เพราะว่ามันอันนี้มันบางที่มันเปื่อยไงพี่เพราะว่ามันเสื้อมือสองบางที่มันเปื่อย
อืม
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแต่ว่าถ้ามาติดเนี่ยจะซื้อเปล่าๆก็ได้เหรอ
ซื้อได้ซื้อได้พี่ตัวละ200
เออตัวละ200
อันนี้
อันนี้เลือกซื้อ 10-20 ตัวก็ได้ใช่ไหม10-20ตัว
อันนี้ทำอยู่ กี่ตัวก็ส่งหมด
อ๋อขอให้ซื้อ
สองสามตัวให้เดี๋ยวซื้อส่งหมด
อืม
แล้วก็จะ แบบว่าเราติดแค่เป็น ติด arm เนี่ย
อ่ะ สมมติว่ามีแต่ USA ใช่ไหมคะ
มีแต่ US อย่างนี้ได้ไหมติดแต่ US อย่างนี้ได้ไหม
มีพี่ไม่มีเขาติดหมดแล้วอะ
อ๋อเขาติดหมดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าอยู่ร้านนู้นมันจะมีร้านเก่าที่พี่ถ่ายอ่ะ
อ๋อเห็นอยู่
มันจะมีอันนี้เขาติดกันหมดแล้วเพราะว่าเขาสั่งไงเราต้องทำให้เขา
อ๋อ ก็ทำส่งลูกค้าอยู่
อืม
ค่ะทำส่งอยู่
อันนี้ทำค้างอยู่อันเนี้ยเขาเตรียมส่งลูกค้าก็
อืม
อันนี้เสื้อหนาวยังไม่ได้ดี
คือทำส่ง
อันนี้เสื้อหนาวไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยเจอกันปีใหม่นะครับ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวเราเข้ามาถ่าย
เพราะว่า
พี่ไม่จัดแล้ว
ถ้ามาขายส่งตอนเอาไปลงคลิปก็คงไม่มีใครดู
ไม่พี่อยากได้เสื้อจะอยากได้เสื้อทหารอ่ะทหารเกาหลีก็มีทุกอย่างอ่ะ
เนี่ย
ให้แต่สั่งมามีหมด
อ๋อเกาหลีจะส่งเท่าไหร่เกาหลีจะส่งเท่าไหร่
เกาหลีมันมีหลายราคาค่ะ
ราคาแบบทั่วไปอะขอถามราคาแบบคนซื้อมาถูกๆไปขายได้
อ๋อที่ส่งไปประจำใช่ไหมมันมีสิบข้างหน้าคนลาวก็ชอบเสื้อ
อ่าส่งไปลาว
มันมีราคา 50
50 บาท
ฮะไม่ไอที่ไม่มีหลักไม่มีสิบก็50 บาท
ไม่มีซิป50 บาทเป็นกระดุม
ใช่
อ๋อ
ใช่เป็นกระดุมสมมติว่าการมีสิบดีๆอ่ะ มีสิบแล้วมันมีสองชั้นอ่ะนั้น 90
อ่าอ่า
90อ๋อก็ไม่แพงส่งไม่ถึง 100อยู่ดี
ใช่การมีสิบ การมีสิบแล้วเราไม่มีชั้นเดียว60 บาท
โอ
อื้
ราคาไม่ถึงร้อยก็พูดง่ายๆว่าไปขาย100
ม
กว่าบาทสบายๆ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นงานของทหารเกาหลีแต่ถ้างาน
อิตาลี
อิตาลีคือเสื้อทหารอิตาลีนะเมื่อกี้
อ่า
ใช่อิตาลี
ที่มันติด arm ไว้อะนั่นเจ๊เขาจะขายอยู่
650
ไม่ใช่ตัวเปล่าจะขายอยู่200 ซื้อกี่ตัวก็ได้ส่งหมด
200 ใช่
ใช่ใช่
ทั่วประเทศเลยเ
ค่ะ
อ่า
นี่ยเบอร์เจ๊ส่งเนี่ย
อ่ะเบอร์
อ๋อ
เจ๊สาเจ๊สา
เจ๊สา
0905630945แล้วมีอีกเบอร์หนึ่ง0905487412
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ0905630945 เราอีกเบอร์หนึ่ง0905487412
เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอเพื่อกันพลาด
อ่า
ก็เราจะสรุปง่ายๆว่าอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับพี่ชัชพี่น้ำพี่ชัชพี่น้ำขายส่งเท้าอยู่
เราไม่ได้ขายเราไม่ได้ขาย
เราขายส่งเท้าไปมือสองอยู่ถ้าใครสนใจรองเท้ามือสองก็พี่ชัชพี่น้ำแต่ว่าถ้าใครเสื้อสนใจเสื้อทหารที่เราทำคลิปวันนี้ก็โทรมาหาเจ๊สา
เจ๊
ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นเบอร์เป็นเพื่อนกันทางไลน์แล้วก็วิดีโอคอล
สาเบอร์โทรเดี๋ยวเราจะขึ้นให้
แจ็คเก็
ก็ได้
อ่า
ตของอิตาลีแจ็คเก็ตของเกาหลีก็มี
เสื้อแจ็คเก็ตเกาหลีก็มี
เนี่ยเป็น นี่ไงพี่เป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ย นี่ไงอันนี้เป็น
อ๋อเข้าใจ
ของเกาหลีค่ะ แจ็คเก็ตนี่เป็นของเกาหลี
อืมอ๋อ
เกาหลีก็สวย
ใช่
แจ็คเก็ตเกาหลีจะส่งอยู่แหละ
อันนี้ติดอาร์มันจะแพงกันไม่คิด
ถ้าไม่ติด
ไม่ติด 25พี่200 250พวกนี้มันเกรดเอมันจะแพง
เราถ้าพูด 250 อ๋ออิตาลีจะ200เกาหลีเป็น
กันับก็100
แจ็คเก็ตจะเป็นอย่างงี้ทรงจะเป็นอย่างงี้
มีราคานับ
ราคานับจะ100
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้25พี่
อันนี้ติด arm แล้ว 25 ถ้าติด arm ก็จะหลายร้อย
อันนี้ไม่ได้ติดอันนี้อาร์มแท้ ติดอาร์มมันแพงพี่อาร์มมันแพง
เข้าใจเพราะ arm มันสวยมาก
ค่ามันหลายร้อยค่ะ
arm หมายถึงว่ารูปภาพตัวหนังสือ
แต่ติดแล้วไม่มีนะพี่ติดแล้วมันไม่มองไม่เห็นนั่น
อ่า
นี่
มันติดแบบเรียบร้อย
มันแพงตรงงานเนี่ยงานถักเนี่ย <laughs> งานติดอาร์มเนี่ย
ติดงานฝีมือพูดง่าย
มันจะเรียบร้อย
เออเนี่ยสวยมากเลยนะ
เนี่ยเสื้อทหารอิตาลีจะเป็นทรงนี้นะจำไว้นะคุณ
ข้างหลังนี่ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้
650
อันนี้จะเป็นอย่างนี้ พี่น้ำดึงมาหน่อย นี่จะเป็นทรงพวกนี้นะครับที่พี่น้ำหยิบ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
นี่ทหารอิตาลี
ใช่ใช่
นี่ทหารอิตาลี
พี่แควนนี่ก็ได้เนี่ยแควนนี่มันจะง่ายกว่า แล้วมันมีอย่างเงี้ย
นี่คือทหารอิตาลี
ใช่ใช่ อาจไม่มีอัน
อาร์มก็คือพวกนี้ที่ติดเนี่ย ถ้าไม่ติดจะอยู่ที่ตัว200
ถ้าเสื้อเปล่าตัว200
ใช่
อะไรเงี้ยก็ทาจำเจอชนะให้
อันนี้ก็เป็นเสื้อเกาหลี250
อ่า
แล้วก็จะมีงานอะไรอีกงานนึงที่เจว่าที่ส่งไปถึงร้อย
อ๋อกัด อะไรนะปีใหม่แล้วมารีวิวร้านน้องพี่ด้วยนะ
เนาะ
ได้ โหเสื้อกันหนาวทั้งแถบเลยนะ
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวทั้งแถบเลยนะปีใหม่ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะนี่เสื้อกันหนาวหมดเลย
ไม่รู้ยาวร้านใครก่อนเลย
วัฒนธรรม
คือทุกร้านเลย
เดินถามได้ไหม <laughs> ส่งเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่ เราว่าโรงเกลือทุกอาทิตย์ไง
ของพี่
แต่ว่า
ก็มีตอนนี้ขายหลายอย่างเลยขายทุกอย่างหมดเลยค่ะ
ใช่นี่ก็สวยนี่งานอะไรอ่ะ
อันนั้นนะคะอันนี้เกาหลีค่ะ
สีแดงสีแดง
เกาหลีหมดเลยค่ะ เกาหลีกับญี่ปุ่นอ่ะพี่ผสมกัน
อ๋ อ อันนี้ก็แต่ว่าของเจ๊สาจะเป็น หลักๆตอนนี้จะเป็นเสื้อทหาร ที่ว่าขายหลักๆแล้วก็เสื้อพวกนี้
ใช่ค่ะก็คือ
เป็นเสื้อทหารของเกาหลีอิตาลีอะไรพวกนี้
ค่ะใช่ กัดสร้างอะไรก็ได้พี่มีให้ทุกอย่างแต่พี่แค่ไม่โชว์แค่นั้นใช่
ได้ขอให้บอกแล้วกัน เดี๋ยวส่งไปทางไลน์ทางรูป
ใช่ค่ะ
เอาละก็ไม่
ไทยร้านปลาไหมปลามีเสื้อร้อนอ่ะ
เสื้ออะไรนะ
นี่ไงเสื้อพวกนี้
ถังเคียวใบถังไฟปี
นั่นเมียนะ
แบตจะหมด
อ๋อโอเคโอเค
อาทิตย์หน้า
โอเคจ้าจ้า
เดี๋ยวนี้อันนี้ร้านเจ๊สายอยู่นี่อยู่ตลอดป่ะ
ร้านป้าอยู่ตลอดแฟนกับ ก็เราไม่อยู่แฟนกันอยู่
อ๋อตรงนู้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมาหาเจ๊สาเดี๋ยวจะถ่ายเสื้ออะไรนะเขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะ
เสื้อแบบพวกใส่เวลาร้อนร้อนอะไร
อ๋อเสื้อหน้าร้อนใส่ทั่วไปใส่ทั่วไป
เสื้อผ้าบางๆอ่ะ
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้แบตเตอรี่เลยไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวหมด
ทำไมไม่เตรียมอ่ะพี่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาทุกอาทิตย์
โอเคค่ะค่ะพี่ค่ะ
ก็เจ๊สาก็บอกเบอร์ไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันก็พี่น้ำเสื้อนี้เป็นคลิปนี้เป็นเสื้อทหาร
ค่ะพี่
เสื้อทหารอิตาลีเลยอิตาลีญี่ปุ่นมีหมดอะมีทุกงานเออเกาหลีเกาหลี
เกาหลีเกาหลีมี ไม่มีญี่ปุ่นมีแต่แจ็คเก็ตญี่ปุ่น
มีแต่แจ็คเก็ตญี่ปุ่นแจ็คเก็ตก็แต่ว่าที่เราถ่ายกันวันนี้ก็คือเป็นเสื้อทหารอิตาลีเสื้อทหารเกาหลี เป็นแจ็คเก็ตแบบเกาหลี
อืม
แต่ที่หลักๆก็ติดอาร์มราคาเท่านั้นถ้าไม่ติดอาร์มก็200ส่ง10-20ตัวก็ส่ง
อ่า
ใช่การนับก็100มีรอยราคาใช่ค่ะ
กรุง มีหลายราคา 100 60มา90ที่เจ๊สาบอกไป
แล้วแต่สภาพเสื้อค่ะ
แล้วก็มาดู ทักมาดูแล้วกันแล้วเจ๊สาก็จะส่งรูปไปให้
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เราจะถ่ายปกรวมๆว่าคลิปนี้ก็เป็นเสื้อทหารอิตาลีมือสองราคาส่งเท่าไหร่เราก็ถามไปแล้วร้านเจ๊สา
อ่า อืม
อยู่ตลาดร้านธรรมโรงเกลืออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ใช่ค่ะ
โอเคใครตกงานก็มาดูแล้วกัน
จำได้แล้ว
อืม
ใครอยากที่เสริมก็มาดูแล้วกันโอเค
ใครเพิ่งเจอเราคลิปนี้ก็กดติดตามไว้เลยนะ
เพราะคลิปเจ๊สาถ่ายไป2 ปีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคขอบคุณ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ